สรุปให้ Podcast ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปให้ Podcast นะคะสำหรับ Podcast ในตอนนี้มิ้นจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่าเลี้ยงลูกเชิงบวกวิถีเดนมาร์กไขความลับว่าทำไมชาวเดนมาร์กถึงมีความสุขที่สุดในโลก อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าเดนมาร์กได้รับการโหวตให้เป็นประเทศที่ประชากรมีความสุขที่สุดในโลกอันดับต้นๆทำให้หลายคนต่างสงสัยว่าเหตุผลเป็นเพราะอะไรกันทำไมชาวเดนมาร์กถึงมีความสุขเช่นนั้นคำตอบที่เรียบง่ายมันอยู่ที่การเลี้ยงดูนั่นเองค่ะซึ่งถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นทำให้เด็กๆมีความสุขมีอารมณ์มั่นคงและฟื้นตัวจากปัญหาได้ง่ายไม่ใช่การเล่นดนตรีไม่ใช่การเล่นกีฬาหรือเล่นตามกิจกรรมที่ผู้ใหญ่จัดให้แต่เป็นการเล่นอิสระหรือว่า free play โดยอาจจะเล่นคนเดียวหรือเล่นกับเพื่อนๆได้นานที่ลูกต้องการ เพราะสำหรับเด็กๆแล้วนะคะการเล่นคือการเรียนรู้ที่แท้จริงเด็กควรได้รับอิสระในการเล่นในพื้นที่ที่เหมาะสมและพ่อแม่ไม่ควรเข้าไปช่วยจนกว่าจะจำเป็นจริงๆค่ะ ยิ่งพ่อแม่นะคะปล่อยให้เด็กเล่นอิสระมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเรียนรู้ทักษะทางสังคมและปรับตัวเก่งมากขึ้นเท่านั้นค่ะผู้ใหญ่หลายคนนะคะมักจะรู้สึกว่าการปล่อยให้ลูกเล่นอิสระเป็นเรื่องเสียเวลาไร้สาระเด็กๆไม่ได้เรียนรู้อะไรและที่สำคัญคือมักจะรู้สึกผิดที่ไม่ได้ทำหน้าที่พ่อแม่ เพราะพ่อแม่จะรู้สึกดีมากหากได้สอนอะไรบางอย่างแก่ลูกและสบายใจเมื่อลูกมีพัฒนาการชัดเจนเช่นเล่นดนตรีกีฬานั่นเท่ากับว่ากำลังเลี้ยงลูกให้ประสบความสำเร็จ แต่จริงๆแล้วการกดดันลูกมากเกินไปและไม่เปิดโอกาสให้ลูกได้เล่นจะทำให้เด็กมีความวิตกกังวลซึมเศร้าและสมาธิสั้นสูงขึ้น เด็กที่ถูกเร่งให้ฝึกอ่านตั้งแต่อายุน้อยๆอาจจะอ่านได้เก่งกว่าเพื่อนในช่วงแรกๆแต่สุดท้ายจะถูกเด็กคนอื่นตามทันในเวลาไม่กี่ปีแต่ผลเสียในระยะยาวที่ต้องแลกมาคือมีความวิตกกังวลสูงและความภูมิใจในตัวเองต่ำเมื่อโตขึ้น ดังนั้นอย่ารู้สึกผิดนะคะเวลาปล่อยให้ลูกเล่นอิสระหรือตีความว่าการปล่อยให้ลูกเล่นแปลว่าเราไม่ได้ทำหน้าที่พ่อแม่แต่การเล่นอิสระต่างหากคือสิ่งที่เด็กสมัยนี้ขาดแคลนค่ะ การเป็นตัวของตัวเองนะคะเริ่มต้นจากการรู้จักและยอมรับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองทั้งด้านดีและไม่ดี สามารถถ่ายทอดอารมณ์ได้อย่างตรงไปตรงมาโดยไม่ต้องกังวลเรื่องความสมบูรณ์แบบ และสอนให้ทำสิ่งที่สอดคล้องกับความเชื่อ ทำให้เด็กรู้สึกเชื่อมั่นและเคารพตนเองซึ่งจะเป็นเข็มทิศชีวิตที่ทรงพลังที่จะพาเด็กๆไปข้างหน้าโดยไม่ถูกกระทบจากแรงกดดันภายนอก เด็กมักสังเกตอารมณ์ของผู้ใหญ่เสมอและคอยดูว่าพ่อแม่จะแสดงออกยังไงไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ด้านบวกหรือลบ พ่อแม่ควรบอกลูกว่าไม่เป็นไรนะถ้าลูกจะมีอารมณ์ได้ทุกรูปแบบ พ่อแม่เองนะคะก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีและซื่อสัตย์กับอารมณ์ตัวเองเช่นกัน การเป็นตัวของตัวเองคือการค้นหาสิ่งที่ใช่และไม่กลัวที่จะทำตามเป้าหมายภายในใจไม่ใช่ทำเพื่อให้ได้รับการยอมรับจากภายนอกค่ะสำหรับพ่อแม่ที่อยากจะแก้ปัญหาด้วยการเปลี่ยนมุมมองใหม่นะคะสามารถทำได้โดยการเปลี่ยนมุมมองใหม่ที่มีต่อลูกหรือมองลูกในมุมใหม่เช่นลูกไม่ยอมแต่งตัวแปลว่ามีความเป็นตัวของตัวเอง ลูกดื้อแปลว่ามีความเป็นผู้นำ วอกแวกง่ายหมายถึงมีความคิดสร้างสรรค์คำพูดเนี่ยเป็นสิ่งที่ทรงพลังมากมันคือกรอบความคิดที่เราใช้มองตัวเองและโลกรอบตัว ความจริงที่เรารับรู้ขึ้นกับคำพูดที่เราใช้ดังนั้นชีวิตจะเปลี่ยนได้ก็ต่อเมื่อเปลี่ยนคำพูดค่ะ หรือข้อต่อไปนะคะช่วยลูกเปลี่ยนมุมมองเมื่อเกิดปัญหาด้วยการตั้งคำถาม เมื่อเกิดปัญหานะคะ ไม่ควรบอกว่าลูกควรรู้สึกหรือว่าทำยังไงแต่คุณควรจะตั้งคำถามเพื่อช่วยลูกถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกและสอนให้ลูกมองหามุมมองใหม่ๆจากปัญหาที่เกิดขึ้น ยกตัวอย่างเช่นเมื่อลูกถูกแย่งของเล่นและกำลังรู้สึกโกรธเสียใจ พ่อแม่ชาวเดนมาร์กจะไม่พูดว่าไม่เป็นไรลูกช่างมันเถอะหรือแบ่งให้เพื่อนเล่นบ้าง แต่จะตั้งคำถามเพื่อให้ลูกถ่ายทอดความรู้สึกและช่วยให้ลูกค้นวิธีแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ด้วยตัวเองเกิดอะไรขึ้น ลูกรู้สึกยังไงแล้วลูกคิดว่าทำไมเพื่อนถึงแย่งของเล่น ครั้งหน้าลูกจะทำยังไงถ้าโดนเพื่อนแย่งของเล่นอีก หัวข้อต่อไปนะคะคือความเห็นอกเห็นใจที่พ่อแม่ควรมีต่อลูกค่ะ พ่อแม่เห็นอกเห็นใจความรู้สึกลูกเช่นแม่เห็นลูกกำลังหงุดหงิดลูกพอบอกได้ไหมว่าเป็นเพราะอะไร ลูกหงุดหงิดเพราะถูกน้องแย่งของเล่นไปใช่ไหม ชี้ให้ลูกเห็นอกเห็นใจความรู้สึกผู้อื่น แม่เห็นน้องกำลังร้องไห้ลูกคิดว่าทำไมน้องถึงร้องไห้จ๊ะ แม่เห็นเพื่อนหนูดูท่าทางกำลังโกรธลูกคิดว่าทำไมเพื่อนถึงโกรธหรอ ความเห็นอกเห็นใจที่ดีต้องเริ่มจากความเต็มใจ อย่าบังคับลูกให้ทำอะไรบางอย่างเพียงเพื่อเอาใจคนอื่นหรือทำให้เรื่องมันจบๆไปเช่นบังคับลูกให้แบ่งของเล่นให้น้องรับมือกับพฤติกรรมของลูกอย่างละมุนละม่อม 1. ไม่ลงโทษลูกด้วยการตีหรือตะคอกใส่ลูก อาจได้ผลทันทีในระยะสั้นแต่ส่งผลเสียในระยะยาวเพราะความไว้เนื้อเชื่อใจและความรู้สึกผูกพันถูกแทนที่ด้วยความกลัว 2. ปล่อยผ่านในบางเรื่องห้ามเฉพาะที่สำคัญอย่าจริงจังหรือเครียดกับทุกเรื่องพ่อแม่ควรตัดสินใจว่าอะไรเป็นสิ่งสำคัญจริงๆที่ต้องสอนลูก ในทางตรงกันข้ามถ้าลูกทำร้ายตัวเองคนอื่นข้าวของอันนี้ต้องเข้าไปห้ามทันทีจับตัวลูกไว้พร้อมกับบอกว่าไม่ทำแบบนี้นะลูก 3. เบี่ยงเบนความสนใจใช้อารมณ์ขันเข้าช่วยยกตัวอย่างเช่นลูกกำลังโยนของบางอย่างที่ไม่ควรโยนแทนที่จะพูดว่าห้ามโยนอย่าโยนก็สามารถเบี่ยงเบนความสนใจลูกได้ด้วยการเอาของออกไป แยกลูกออกมา บอกลูกด้วยท่าทีที่สงบว่า แม่ไม่ชอบที่หนูทำแบบนี้ หรือของนี้มีไว้เล่นไม่ได้มีไว้โยน ถ้าหนูอยากโยนโยนลูกบอลได้ หรือใช้อารมณ์ขันเข้าช่วย เช่น ทำท่าทางสมมุติ ถ้าของนั้นมาโดนคนอื่นจริงๆ ร้องโอ๊ยโอ๊ยให้ลูกเข้าใจผลของการโยน เด็กเดนมาร์กนะคะ ได้รับการฝึกให้ทำงานเป็นกลุ่มตั้งแต่อายุน้อยๆ เพื่อส่งเสริมให้รู้จักช่วยเหลือและทำงานร่วมกับผู้อื่น รวมทั้งฝึกมองหาจุดแข็งและจุดอ่อนของผู้อื่นด้วยชาวเดนมาร์ก จะสอนให้นักเรียนที่เก่งมีความอ่อนน้อมถ่อมตน จึงมีความอ่อนโยนเห็นอกเห็นใจและคอยช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอ ตัวอย่างที่ดีในเรื่องของการร่วมด้วยช่วยกันในสังคมนะคะ คือการช่วยเหลือและให้กำลังใจพ่อแม่มือใหม่ ที่ต้องเผชิญความเครียดในการเลี้ยงลูก โดยในประเทศเดนมาร์กหลังจากผู้หญิงคลอดลูกแล้ว เจ้าหน้าที่ผดุงครรภ์ท้องถิ่นจะได้รับข้อมูลของเธอ และติดต่อมาภายในสัปดาห์แรกหลังคลอด เพื่อตรวจดูว่าเธอและลูกสบายดีหรือเปล่า ยิ่งไปกว่านั้นยังให้ชื่อช่องทางการติดต่อ และรายละเอียดของผู้หญิงในละแวกนั้นที่เพิ่งคลอดเหมือนกัน เพื่อที่คุณแม่มือใหม่ทั้งหลายจะได้ติดต่อกัน โดยอาจนัดพบกันสัปดาห์ละครั้งเพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยน ให้คำแนะนำและให้กำลังใจกัน หากมีคนใดคนหนึ่งไม่มา คนอื่นๆจะโทรศัพท์ไปหาหรือไปเยี่ยมที่บ้าน เพื่อให้แน่ใจว่าสบายดี ทั้งหมดนี้นะคะ ช่วยให้คุณแม่มือใหม่มีความสุขและปลอดภัย ตัวอย่างคำชมของพ่อแม่ชาวเดนมาร์ก เช่น แม่ชอบเวลาที่หนูพยายามแล้วพยายามอีกที่จะต่อชิ้นส่วนจิ๊กซอว์เข้าด้วยกัน หนูไม่ยอมแพ้เลย และในที่สุดก็ต่อมันสำเร็จจนได้ พ่อภูมิใจในตัวหนูมากที่หนูแบ่งขนมให้น้อง พ่อมีความสุขมากที่เห็นหนูรู้จักแบ่งปัน แม่รู้ว่างานนี้เป็นงานที่ยากและใช้เวลานาน แต่หนูก็อดทนและทำจนสำเร็จ แม่ภูมิใจในตัวหนูมากที่มีความเพียรพยายามไม่ย่อท้อ หรือถ้าลูกขีดขีดเขียนเขียนบนกระดาษอย่างรวดเร็ว แล้วเอาไปอวดพ่อแม่ พ่อแม่ชาวเดนมาร์กจะไม่พูดว่า โอ้ สุดยอด หนูเป็นจิตรกรได้เลย แต่จะถามเกี่ยวกับภาพวาดนั้น มันคืออะไรหรอ หนูคิดถึงอะไรอยู่ตอนที่วาดรูปนี้ ทำไมหนูถึงเลือกใช้สีพวกนี้ล่ะ ทำไมเราถึงไม่ควรชมลูกว่าฉลาด เพราะการชมว่าฉลาดไม่ได้ช่วยสร้างความมั่นใจ แต่กลับทำให้ลูกขาดแรงจูงใจในการแก้ปัญหา และทำให้ลูกเกิดแนวคิดแบบตายตัว แนวคิดแบบตายตัวหรือว่า fixed mindset คือมีความเชื่อที่ว่าความฉลาดเป็นสิ่งที่ติดตัวมา เปลี่ยนแปลงไม่ได้ คิดว่าตัวเองฉลาดอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องพยายาม กลัวที่จะต้องพยายาม เพราะการพยายามทำให้รู้สึกว่าเป็นคนโง่ ในทางตรงกันข้ามคือแนวคิดแบบเติบโตหรือว่า growth mindset คือเชื่อว่าความฉลาดพัฒนาได้ด้วยการเรียนรู้และฝึกฝน สนใจการเรียนรู้ ให้ความสำคัญต่อความพยายามมากกว่าสติปัญญา มองว่าความพยายามเป็นสิ่งที่ดี เพราะทำให้ฉลาดและพัฒนา เป็นปัจจัยสำคัญในการประสบความสำเร็จในอนาคต บริษัทต้องการคนที่มีแนวคิดแบบเติบโต เพราะแก้ปัญหาได้เร็ว และทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดี จบไปแล้วนะคะสำหรับเลี้ยงลูกเชิงบวกวิถีเดนมาร์ก หวังว่าพ่อแม่ทุกคนที่ได้ฟังพอดแคสต์ตอนนี้นะคะ จะสามารถนำวิธีเลี้ยงลูกแบบพ่อแม่ชาวเดนมาร์กไปปรับใช้กับลูกๆของพ่อแม่ทุกคนได้นะคะ แล้วพบกันตอนหน้าสวัสดีค่ะ
ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย